สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่โง่ลึกลับ ในช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ท่ามกลางบรรยากาศการเมืองที่กำลังเข้มข้นเลย อยู่ๆ ก็มีภาพถ่ายใบหนึ่งค่ะ เป็นภาพจากเมื่อ สิบ กว่าปีก่อนได้
ครับผม
ถูกนำกลับมาแชร์กันเต็มไปหมดในโลกออนไลน์ มันไม่ใช่แค่ภาพเก่าธรรมดานะคะ แต่เป็นภาพที่บันทึกช่วงเวลาสำคัญมาก
เป็นการเชื่อมสัมพันธ์ของสองตระกูลการเมืองที่ต้องบอกว่าทรงอิทธิพลที่สุดของไทยกับกัมพูชาเลย
ๆ ใช่ค่ะ ภาพที่ครั้งหนึ่งอาจจะดูเป็นสัญลักษณ์ของมิตรภาพ แต่พอมาถึงวันนี้มันกลับกลายเป็นคำถามใหญ่ขึ้นมา
เรื่องนี้มันมีจุดเริ่มต้นที่ชัดเจนมากครับ คือวันที่ สิบแปด ธันวาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
วันนั้นมีอะไรเกิดขึ้นเหรอคะ
วันนั้นพรรคเพื่อไทยจัดงานใหญ่ เปิดตัว สาม รายชื่อแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี ทุกคนก็จับตารอดูอยู่แล้ว
ค่ะ
พอชื่อสองคนแรกประกาศไปบรรยากาศก็ยังปกติ แต่พอชื่อสุดท้ายถูกขานออกมา ศาสตราจารย์ดรยศชนัน วงศ์สวัสดิ์
วินาทีนั้นเลย
ใช่ครับ วินาทีนั้นเลย เหมือนมีคนโยนหินลงน้ำนิ่ง ๆ กระแสในโซเชียลมีเดียเริ่มมาทันที
เหมือนกับว่ารอจังหวะนี้อยู่แล้ว พอชื่อนี้มาปุ๊บ การขุดคุยเรื่องในอดีตก็เริ่มขึ้นเลย
ครับ แต่ที่น่าสนใจคือเรื่องไม่ได้พุ่งไปที่ตัวศาสตราจารย์ยศชนันโดยตรง
เอ้าเหรอคะ
กลับเบนไปที่ภาพถ่ายงานแต่งงานของน้องสาวแท้ๆของเขาเมื่อสิบกว่าปีก่อนแทน
ทำไมภาพงานแต่งงานภาพเดียว ถึงมีแรงสั่นสะเทือนได้ขนาดนั้นคะ
ถ้าจะให้เข้าใจเรื่องนี้ เราต้องย้อนเวลากลับไปดูเหตุการณ์วันนั้นเลยครับ วันที่ สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่โรงแรมพลาซ่าแอททีนี
ค่ะ
วันนั้นสื่อแทบทุกสำนักใช้คำเดียวกันเลยว่า วิวาห์การเมืองระดับซุปเปอร์ดีล
โอ้โห แค่ชื่อก็บอกแล้วว่าไม่ธรรมดา
คำนี้มันบอกทุกอย่างแล้วครับ วันนี้ไม่ใช่งานแต่งของคนสองคน แต่มันมีนัยยะทางการเมืองที่ใหญ่กว่านั้นมาก บรรยากาศในงานวันนั้นคือเต็มไปด้วยบุคคลสำคัญของทั้งไทยและกัมพูชา
แล้วคู่บ่าวสาวในวันนั้นเป็นใครคะ
ฝ่ายเจ้าสาวคือคุณชยาภา วงศ์สวัสดิ์หรือคุณเชอรี่ครับ เธอเป็นลูกสาวคนเล็กของคุณสมชาย วงศ์สวัสดิ์อดีตนายก กับคุณเยาวภา วงศ์สวัสดิ์
หรือที่รู้จักกันในชื่อเจ๊แดง
ใช่ครับ ซึ่งคุณเยาวภาก็เป็นน้องสาวแท้ๆของอดีตนายกทักษิณชินวัตร เท่ากับว่าคุณเชอรี่ก็คือหลานสาวคนโปรดของคุณทักษิณเลย
โหแค่โปรไฟล์ฝั่งเจ้าสาวก็เข้มข้นมากแล้ว ทั้งนามสกุลวงศ์สวัสดิ์แล้วก็ชินวัตร แล้วฝั่งเจ้าบ่าวล่ะคะ
ฝั่งเจ้าบ่าวก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันครับ คือคุณนัม ลินาว เป็นบุตรชายของบุคคลที่ทรงอิทธิพลมากในกัมพูชา
ค่ะ
คุณพ่อของเขาคือคุณเลียงนำเป็นสสจังหวัดเสียมราฐ ที่สำคัญคือเป็นคนที่ใกล้ชิดสนิทสนมกับสมเด็จฮุนเซนมาก
เรียกว่าเป็นคนวงในเลย
ๆ ใช่ครับ ส่วนคุณแม่คือมาดามอ้วนวัลลี ก็เป็นนักธุรกิจหญิงที่กว้างขวางมาก การแต่งงานครั้งนี้เลยเป็นการเชื่อมกันของสองตระกูลการเมืองที่ทรงอำนาจที่สุดของสองประเทศอย่างแท้จริง
พอได้ยินคำว่าระบอบฮุนเซนนี่ มันให้ความรู้สึกที่ทรงพลังมากเลยนะคะ มันไม่ใช่แค่การดองกันของสองครอบครัวแล้ว
ถูกต้องครับ มันเหมือนการประกาศความเป็นพันธมิตรทางการเมืองให้ทุกคนเห็นเลย
เป็นการส่งสัญญาณที่ชัดเจนมาก
ใช่ครับ ภาพที่ออกมาจากงานวันนั้น มันยืนยันได้ดีเลย แขกฝั่งไทยก็มีทั้งแกนนำพรรครัฐมนตรี นักธุรกิจชั้นนำ แต่ไฮไลท์ที่สำคัญที่สุดที่ทำให้งานนี้ถูกจดจำเลยก็คือ
คืออะไรคะ
คือการที่สมเด็จฮุนเซน ซึ่งตอนนั้นยังเป็นนายกรัฐมนตรีกัมพูชาอยู่ บินมาร่วมงานด้วยตัวเองครับ
การที่ผู้นำประเทศคนหนึ่งจะเดินทางมาร่วมงานแต่งงานของครอบครัวนักการเมืองอีกประเทศ ยิ่งเป็นครอบครัวที่ตอนนั้นไม่ได้อยู่ในอำนาจรัฐด้วย มันต้องมีความหมายมากกว่าแค่การมาแสดงความยินดีธรรมดาแน่
แน่นอนครับ ในทางการทูตนี่คือการส่งสัญญาณที่ทรงพลังและชัดเจนอย่างยิ่ง มันเป็นการประกาศให้โลกรู้ถึงความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้น
ๆ ไม่ใช่แค่ระดับรัฐต่อรัฐ
ครับ แต่ลึกลงไปถึงระดับตระกูลต่อตระกูลเลย มันบอกว่าสายสัมพันธ์นี้มันเหนียวแน่นเกินกว่าตำแหน่งทางการเมืองที่เป็นอยู่
แล้วเหมือนจะมีอะไรที่ตอกย้ำภาพนั้นอีกใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ที่ตอกย้ำภาพให้สมบูรณ์ขึ้นไปอีกคือ ภายในงานยังมีการวิดีโอคอลสดๆ จากคุณทักษิณชินวัตรเข้ามาอวยพรคู่บ่าวสาวด้วย
อ๋อ
มันคือภาพที่สมบูรณ์แบบของการผนึกกำลังของสองขั้วอำนาจในภูมิภาคนี้เลยครับ
ฟังดูแล้วเหมือนทุกอย่างถูกจัดวางมาอย่างดีเลยนะคะ ทีนี้เพื่อให้เข้าใจภาพรวมทั้งหมด เราอาจจะต้องรู้จักตัวตนของเจ้าสาวในวันนั้นให้มากขึ้นอีกหน่อย คุณชยาภา วงศ์สวัสดิ์หรือคุณเชอรี่ จริง ๆ ชีวิตของเธอไม่ได้มีแค่มุมของการเป็นทายาทตระกูลการเมืองอย่างเดียวนี่คะ เหมือนเคยได้ยินว่าเธอเคยเป็นนักร้องด้วย
ใช่เลยครับ นั่นคือความฝันแรกในชีวิตของเจอเลย ก่อนที่จะเดินตามรอยคุณพ่อเข้าสู่วงการกฎหมาย คุณเชอรี่รักการร้องเพลงมาก เรียนร้องเพลงจริงจังกับครูอ้วนมณีนุชมาตั้งแต่เด็ก
จำได้ลางๆว่าเหมือนเคยไปออดิชั่นกับค่ายแกรมมี่ด้วย แต่ครั้งนั้นยังไม่ผ่าน
ๆ ครับ แต่ด้วยความรักของแม่นี่แหละครับ คุณเยาวภา วงศ์สวัสดิ์ก็เลยตัดสินใจทำในสิ่งที่น่าทึ่งมาก
คืออะไรคะ
คือเปิดค่ายเพลงของตัวเองเลย ชื่อ Strong Point Entertainment เพื่อสานฝันให้ลูกสาวโดยเฉพาะ
โอ้โห
แล้วก็ออกอัลบั้มแรกชื่อ Cherry Secret Sea เป็นแนวอิเล็กทรอนิกส์ป๊อปที่ถือว่าล้ำสมัยมากในยุคนั้น
แล้วสุดท้ายก็ได้เข้าแกรมมี่จริง ๆ ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ความพยายามของเธอก็ไม่ได้สูญเปล่า ในที่สุดก็ได้เซ็นสัญญากับค่าย Makerhead ในเครือแกรมมี่ แล้วก็ได้ออกอัลบั้มที่ สอง ชื่อเชอรี่ชยาภา ตอนนั้นมีเพลงที่ฮิตติดหูเลยคือเพลง คนโปรดคนแปลก
จำได้ค่ะเพลงนี้ จากนักร้องเพลงป๊อปแล้วมาเป็นอัยการชีวิตพลิกผันมากจริงๆ แล้วทำไมเธอถึงเลือกหันหลังให้วงการบันเทิงคะ ทั้งที่กำลังไปได้ดีเลย
นั่นคือจุดเปลี่ยนที่สำคัญในชีวิตของเธอครับ เธอเลือกที่จะทุ่มเทให้กับการเรียนอย่างเต็มที่ ตัดสินใจเปลี่ยนเส้นทางชีวิตจากนักร้องวัยรุ่น ไปสู่โลกของกฎหมายเต็มตัว
แล้วก็ทำได้ดีมากด้วย
ดีมากครับ เรียนจบคณะนิติศาสตร์ธรรมศาสตร์ แล้วก็มุ่งมั่นเรียนต่อจนสอบได้เป็นเนติบัณฑิตไทย ซึ่งเป็นคุณวุฒิที่สำคัญมากของนักกฎหมายบ้านเรา
ถือว่าเดินตามรอยคุณพ่อคุณสมชาย วงศ์สวัสดิ์ที่เป็นผู้พิพากษามาก่อนยังสมบูรณ์เลยนะคะ
ใช่ครับ จากนั้นเธอก็ไปเรียนต่อที่สหรัฐอเมริกา พอกลับมาก็เข้ารับราชการในตำแหน่งอัยการ แล้วหลังจากนั้นก็ใช้ชีวิตค่อนข้างเงียบๆมาตลอด
ไม่ค่อยปรากฏเป็นข่าวอีกเลย
ครับ จนกระทั่งมีข่าวงานแต่งงานครั้งใหญ่นี่แหละครับ
แล้วจุดเริ่มต้นความสัมพันธ์ของเธอกับคุณนัม ลินัลเป็นมายังไงคะ เจอกันเองหรือว่ามีผู้ใหญ่แนะนำ
จากข้อมูลคือเป็นการแนะนำของผู้ใหญ่ครับ คุณเยาวภา วงศ์สวัสดิ์กับมาดามอ้วน วันลี่ ซึ่งเป็นคุณแม่ของทั้งสองฝ่าย รู้จักกันดีอยู่แล้ว
อ๋อ เป็นการเชื่อมสัมพันธ์ของผู้ใหญ่ที่นำไปสู่ความสัมพันธ์ของคนรุ่นลูก
ใช่ครับ จนกระทั่งตัดสินใจแต่งงานกัน
เอาล่ะค่ะ มาถึงตรงนี้เราเห็นภาพที่สมบูรณ์ของวิวาซูเปอร์ดีลในอดีตแล้ว แต่เหมือนจะมีข้อมูลสำคัญชิ้นหนึ่ง ที่เป็นจุดหักเหของเรื่องราวทั้งหมด ที่คนส่วนใหญ่อาจจะยังไม่รู้
และนี่คือหัวใจของเรื่องทั้งหมดที่เราคุยกันมาเลยครับ เป็นข้อเท็จจริงที่เปลี่ยนมุมมองต่อภาพถ่ายใบนั้นไปโดยสิ้นเชิง
คืออะไรคะ
นั่นก็คือ ปัจจุบัน ความสัมพันธ์ในฐานะสามีภรรยาของคุณชยาภา วงศ์สวัสดิ์และคุณนัม ลินัลได้สิ้นสุดลงแล้วครับ
เดี๋ยว เดี๋ยวนะคะ หมายความว่ายังไงคะ
ทั้งสองคนอยากขาดจากกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ
มันจบลงไปแล้วเหรอคะ สายใยทางกฎหมายที่เคยเป็นเหมือนสะพานเชื่อม มันไม่มีอยู่อีกต่อไปแล้ว
ใช่ครับ มันไม่มีอยู่อีกต่อไปแล้ว และน่าจะจบลงมาได้สักพักใหญ่แล้วด้วย
โห ทีนี้มันน่าสนใจขึ้นมาทันทีเลยค่ะ ถ้าการแต่งงานมันจบไปแล้ว ทำไมภาพถ่ายงานแต่งเมื่อสิบกว่าปีก่อน ถึงถูกนำกลับมาใช้เป็นอาวุธทางการเมืองโจมตีศาสตราจารย์ยศชนันได้อีกล่ะคะ ในเมื่อความเชื่อมโยงนั้นมันขาดไปแล้ว
นี่แหละครับ คือแก่นของกลยุทธ์ทางการเมือง ที่ใช้ความทรงจำและชาตินิยมมาเป็นเครื่องมือ
หมายความว่ายังไงคะ
สิ่งที่สำคัญสำหรับคนปล่อยข่าว ไม่ใช่สถานะทางกฎหมายในปัจจุบัน แต่เป็นภาพจำในอดีตที่มันทรงพลังมากๆ
ค่ะ
ในภาพเหล่านั้น เราจะเห็นศาสตราจารย์ยศชนัน ในฐานะพี่ชายคนโตของเจ้าสาว ยืนร่วมเฟรมกับครอบครัว กับแขกผู้มีเกียรติ และที่สำคัญที่สุดคือ อยู่ในภาพเดียวกับสมเด็จฮุนเซน
หมายความว่าภาพเหล่านั้นถูกนำมาใช้เพื่อสร้างเรื่องเล่าขึ้นมาใหม่ ในบริบทการเมืองปัจจุบัน โดยที่ไม่สนใจความจริงเลย
ถูกต้องครับ ภาพถูกใช้เพื่อตั้งคำถามถึงจุดยืน ความสัมพันธ์ และที่อันตรายที่สุดคือการชี้นำไปสู่ประเด็นเรื่องผลประโยชน์ทับซ้อนที่อาจจะเกิดขึ้น
เป็นการโจมตีโดยใช้ความรู้สึกชาตินิยมเข้ามาเกี่ยวข้อง
ใช่ครับ แล้วก็อาศัยช่องว่างที่ว่าคนส่วนใหญ่ไม่รู้ว่าสายสัมพันธ์ทางการสมรสนั้นได้สิ้นสุดลงไปนานแล้ว
มันเหมือนกับการนำผีจากอดีตมาหลอกหลอนอนาคตเลยนะคะ คือถึงแม้เรื่องราวจะจบไปแล้ว แต่ประวัติศาสตร์ของความสัมพันธ์ ก็ยังถูกหยิบขึ้นมาใช้เป็นเครื่องมือทางการเมืองได้เสมอ
โดยเฉพาะเมื่อทายาทของตระกูลคนหนึ่งกำลังจะก้าวขึ้นสู่จุดสูงสุดของอำนาจ
มันแสดงให้เห็นเลยว่าในการเมืองไทย ภาพจำแล้วก็สายใยเครือญาติในอดีต ยังคงเป็นอาวุธที่ทรงประสิทธิภาพมาก
ครับ ในการลดทอนความน่าเชื่อถือของคู่แข่ง การขุดภาพงานแต่งครั้งนี้ขึ้นมา มันไม่ใช่การตรวจสอบธรรมดา แต่มันคือการหยิบยกโครงสร้างความสัมพันธ์ระหว่างตระกูลการเมืองใหญ่ของไทย กับขั้วอำนาจในกัมพูชามาตั้งเป็นคำถามต่อสาธารณชนอีกครั้ง
เพื่อให้เกิดความเคลือบแคลงสงสัย
ถูกต้องครับ
เรื่องราวทั้งหมดนี้ทำให้เห็นเลยนะคะว่าภาพถ่ายเพียงใบเดียว มันสามารถกักเก็บทั้งความทรงจำความสัมพันธ์ แล้วก็โครงสร้างอำนาจที่ซับซ้อนเอาไว้ได้มากมายขนาดไหน
และเมื่อถึงเวลาความทรงจำเหล่านั้นก็พร้อมจะถูกปลุกขึ้นมา เล่าเรื่องราวของมันอีกครั้งในบริบทใหม่
บางที สิ่งที่เราเคยคิดว่าเข้าใจ อาจจะมีมุมที่เราไม่เคยเห็นมาก่อนซ่อนอยู่เสมอนะคะ
และมันยังทิ้งคำถามสำคัญไว้ให้เราคิดต่อด้วยครับว่า ในโลกการเมืองที่ภาพลักษณ์และความทรงจำอาจมีความสำคัญไม่แพ้ข้อเท็จจริง เราในฐานะผู้รับสารจะสามารถแยกแยะระหว่างอดีตที่เคยเกิดขึ้นจริง กับเรื่องเล่าที่ถูกสร้างขึ้นมาใหม่เพื่อเป้าหมายบางอย่างได้อย่างไร
ภาพถ่ายไม่เคยโกหก แต่คนเล่าเรื่องจากภาพถ่ายอาจจะไม่ได้เล่าความจริงทั้งหมด
ครับผม
สำหรับวันนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่กับการค้นพบครั้งหน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ